มา มาเก็บบล็อกกันเถอะครับหลังจากหล่อเสร็จเราก็จะเก็บ
เอามาดิขึ้นเลย
นะครับเราก็จะเก็บกันอย่างนี้ครับเห็นไหม
มันนี่นะ มันมาของเรามัน
ครับ มันก็จะมีพนักงานขับรถแมคโครเล็กของเรานี่แหละครับ เวียงไปเก็บฝั่งโน้นเลยเห็นไหม เห็นไหม เวียงมาเวียงมาเวียงมา นั่นไงครับง่ายง่าย เครื่องทุ่นแรง
นั่นอะไรสองห้า ห้าทำกันนี่แหละ
โอเค เรียบร้อยแล้วก็เวียงมาอีกรอบใหม่ แล้วก็จะมาอย่างนี้เนี่ย
มันมาเขาร่างมัน
ตั้มก็ห้องขึ้น เอ่อจะเป็น เปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นจริงอ่ะกลับกลับด้านนะจ๊ะกลับด้านเออ กลับด้านเรา ก็สั่นก็ห้องขึ้น เก็บมาโอเค วางลง นั่นแหละเรียบร้อยไปครับ นี่ก็พนักงานของเรา อันนั้นก็พนักงานตัวแม่นะ ตัวแม่มีอยู่สองตัวมีคนเก็บไว้เพื่อผสมพันธุ์ครับพวกนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอก รถแมคโครเรานี่ผสมพันธุ์ยังไงมันก็ไม่ออกลูกสักทีนี่ เมื่อไหร่มันจะออกสักทีเนาะ โอเคนะครับสวัสดีครับ